สวัสดีค่ะ วันนี้สวนโกโก้บ้านคลองลึกนะคะ จะพาดู สีของ ลักษณะสีของใบโกโก้นะคะ ที่เราปลูก รู้สึกว่าจะมีพืชอื่นนะคะ คอย บังแสงนะคะ เราอาจจะเรียกว่าเป็นพืช ไม่ได้ปลูกเป็นเชิงเดี่ยวนะคะ อันนี้ปลูกข้างรั้วนะคะ สีค่อนข้างจะ เขียวสดชื่นนะคะ แต่ถ้าไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวเหมือนแปลงทาง ด้านนู้นนะคะ การบำรุงดูแลรักษาเหมือนกันนะคะ แต่ทางนี้น่าจะ ดู เขียวนะคะ สดชื่นกว่า สมบูรณ์นะคะ อันนี้1 ปีกับ2 เดือนนะคะ ดอกก็มีนะคะ ดอกก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ชอบตรงที่ว่าเขาอยู่ ใต้ร่มไม้ชนิดอื่นแล้วเขายัง สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะพอเข้าใจว่าเป็น โกโก้นั้นเป็นพืชที่ปลูกกับพืชอื่นได้ดีนะคะ เจริญเติบโตได้ดี เงาเลยนะคะ ดูความเขียวความเลื่อม การให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาดูความสดชื่นของ ใบนะคะ พาดูความ เขียวสมบูรณ์นะคะ ของต้นโกโก้ ข้างบ้านนะคะ ริมรั้ว ว่าสามารถปลูกพืช ปลูกกับพืชชนิดอื่นนะคะ แซมพืชชนิดอื่นได้ดีทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ